สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผม Anon. Gaming โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว ไว้ เออนะครับ แต่อันนี้เป็นลูกสีขาวนะครับ ใส่เลยก็ไม่รู้นะครับ ช่างแม่งอุ๊บไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์ โอเค สามสองหนึ่ง โอเค ส่วนเปลือกก็ โอเค ส่วนเยลลี่ก็ สามสองหนึ่ง ได้แล้วครับ อันนี้เป็นกลิ่นพีช พีชไส้ก็พีชกลิ่นพีช18 บาทเหมือนเดิม หอมไปซื้อกินกันเซเว่น โอเค หอมชิมดิ ไส้พีช อร่อยมากนะฮะ อย่าลืมไปหาซื้อกินกันนะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปอีกครั้งหนึ่งครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไม่ ย้ำอีกอย่างนะครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ขมุย